สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้มีตำนานมาเล่าให้ผู้ฟังทุกท่านฟังด้วยนะคะ นั่นก็คือ แกมอ พิธีกรรมชาติพันธุ์ของชนชาวกุย หรือส่วย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ความเป็นมา ภูมิหลัง ความเชื่อ การรำมอหรือ แกวมอ เป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการรักษาการเจ็บป่วยตามความเชื่อของคนในชุมชนที่เชื่อว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมีสาเหตุมาจากการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการไม่เคารพต่อผีบรรพบุรุษ เป็นอัตลักษณ์ของชนชาวกุยใช้ภาษากุยกวย ส่วย ในการสื่อสารการแต่งกายด้วยผ้าไหมย้อมมะเกลือ เป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการรักษาตามความเชื่อ จากการสัมภาษณ์นางรมคำเสียงซึ่งเป็นครูบามอ อาจารย์รำแกวมอ ประวัติการเล่นมอหรือแกวมอ ของชาวกุยความเชื่อของคนโบราณของชุมชนชาวกุยเมื่อเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีการไปดูหมอทรงบางคนหมอทรงเข้าส่งดูแล้วบอกว่ามีวิญญาณของบรรพบุรุษหรือเจ้าที่เจ้าทางมาทำให้ร่างกายเจ็บป่วยจะต้องนำเครื่องเซ่นไหว้ไปขอมาลาโทษ อาการเจ็บป่วยก็หายไปหรือบางคนหมอทรงบอกว่าต้องเล่นมอหรือแกวมอ แก้บนจึงจะหาย มีหลายรายที่ไปดูทรงแล้วแต่ยังไม่สามารถเล่นได้ทันที ก็มีการบนหรือบะแอแบนอ เอาไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเล่นถวายให้ มีหลายรายที่ไม่ยอมเชื่อก็มีอันเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานา แกวมอ เป็นภาษากุยคำว่าแกวคือเล่นและคำว่ามอคือผีบรรพบุรุษก่อนที่จะเล่นมีการไปบอกกล่าวญาติพี่น้องและเชิญทายาทที่ได้รับการถ่ายทอดการ แกวมอ จากบรรพบุรุษมาร่วมด้วยการเตรียมการ แกวมอ เครื่องดนตรีประกอบด้วยกลองโทนและแคนประรำพิธีใช้ลานกว้างบริเวณที่เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าภาพ ผู้ป่วย ตั้งประรำพิธีชั่วคราวเป็นโรงไม้สี่เสาปักเป็นมุมกว้าง 4 เมตรยาว 4 เมตรมุงหลังคาด้วยใบมะพร้าวหรือหญ้าคา กลางประรำพิธีจะสร้างร้านโดยปักเสา3ต้นใช้ไม้2ต้นและต้นกล้วย1ต้นภายในประรำจะปูตาข่ายตาถี่วางทับด้วยเสื่อสำหรับให้ผู้เล่นได้เข้าไปนั่งทำพิธี ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับก่อนพิธีการเริ่มเล่น ครูบามอ พร้อมลูกหลานหรือญาติพี่น้องผู้ที่เจ็บป่วย ต้องมาขอมาลาโทษ และญาติพี่น้องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เมื่อเริ่มเล่นหมอแคนเป่าแคนญาติหรือทายาทที่เชิญมาก็เริ่มพิธีเรียกวิญญาณผีฟ้าหรือหมอให้มาเข้าสิงและมีชื่อเรียกแต่ละคนที่เล่น มีการขับร้องโต้ตอบกันเป็นคำพยา การเล่นก็จะดำเนินเรื่องไปตามขั้นตอน เช่นมีนายพรานมาล่าสัตว์จับเอาช้าง ม้าและขโมยเอามีดธนูของเจ้าเมืองไปซึ่งเป็นช่วงที่ญาติพี่น้องหรือผู้ที่เข้าร่วมชมจะต้องเข้าไปแย่งเอาอุปกรณ์ต่างๆที่กล่าวไปเพื่อเอาไปซ่อนไว้ดำเนินเรื่องมาถึงตอนนี้ก็จะเป็นเวลาพักทานอาหารเที่ยงพอดีหลังจากพักเที่ยงเสร็จเริ่มเล่นต่อด้วยการไปตามหาช้างม้ามีดธนูที่ถูกขโมยไปเพื่อนำกลับมาคืนเจ้าเมืองซึ่งหมายถึง คูบามอ ที่สมมุติเป็นเจ้าเมืองการออกตามหาสิ่งของที่หายไปจะต้องมีผู้นำออกไปตามหาคือ พราหมณ์ขาเป๋เมื่อตามหามาจนครบแล้วทุกคนที่เป็นร่างทรงก็จะฟ้อนไปเรื่อยๆและใช้ดาบหรือธนูฟันไปที่กล้วยและข้าวต้มมัดที่ผูกห้อยไว้ในประรำพิธี เป็นการสมมุติว่าการเดินทางกลับจากการตามหาของที่หายไปยากลำบากมากต้องกินผลไม้ตามป่าดงและมีการตั้งดาบโดยการหงายด้านมีคมขึ้นให้ร่างทรงฟ้อนเหยียบดาบด้วยเท้าเปล่าไปเรื่อยๆเป็นการสมมุติว่าการเดินทางต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายถึงแม้จะมีความเจ็บปวดก็ไม่ย่อท้อหลังจากนั้นก็จะให้ผู้ที่เจ็บป่วยอาบน้ำที่ทำการปลุกเสกโดยคูบามอ ช่วงที่อาบน้ำ คูบามอ จะทำการรำดาบวนรอบคนป่วย ความหมายคือเพื่อตัดโรคภัยไข้เจ็บออกจากร่างคนป่วยตามความเชื่อของชาวกุยมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันการเล่นมอหรือแกวมอเริ่มมีการประยุกต์ไทยมาเรื่อยบางเจ้าภาพมีการว่าจ้างเครื่องขยายเสียงมาใช้และค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ แต่ความเชื่อยังคงเดิมคือเชื่อว่าการแกวมอจะช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยของคนที่ป่วยให้หายได้หรือถ้าหากไปรักษาที่โรงพยาบาลจะกินยาให้โรคที่เป็นอยู่หายได้ จึงยังคงเป็นที่พึ่งทางใจของชุมชนชาวกุยตลอดเรื่อยมา การเล่นมอหรือแกวมอ เป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการรักษาการเจ็บป่วยตามความเชื่อของคนในชุมชนที่เชื่อว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมีสาเหตุมาจากการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการไม่เคารพต่อผีบรรพบุรุษ จากการสัมภาษณ์นางโรมคำเสียซึ่งเป็นครูบามอ อาจารย์รำแกวมอ อัตลักษณ์ที่โดดเด่น ภาษาที่ใช้เข้าพิธีกรรมเป็นภาษาท้องถิ่น คือภาษากุยกวย สวย แต่งกายด้วยผ้าไหมย้อมมะเกลือ ความสำคัญและคุณค่าทางสังคมและทางจิตใจที่มีในวิถีการดำเนินชีวิตของชุมชนนั้นๆเป็นพิธีกรรมในการรักษาผู้ป่วยแบบพื้นบ้านที่มีความเชื่อของชุมชน มีผู้ป่วยที่ต้องการรักษาตามความเชื่อของชุมชน และนี่คือประวัติความเป็นมาทั้งหมดค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ฟังมาจนจบ แล้วอย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ